ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นะคะพี่แอน มาปุ๊บก็ไม่เห็นใครเลย
มาปุ๊บก็ไม่เห็นใครไม่รู้ใครไปไหนหมด ไม่รู้หายไปไหนหมด
เหลือแต่แอดมินแล้วก็มิน
เหลือแต่แอดมินน้อย เมื่อเช้าไลฟ์สด FC ถามหาแอดมินน้อย คิดถึงแอดมินน้อยมาก ไม่รู้แอดมินน้อยได้ไปโรงเรียนหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าดวงตาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ว่าปกติคนไม่สบายเนี่ย ตามันจะ
แฉะตาเฉย
ตามันจะแบบเหมือนคนแบบ
น่าอร่อยจังเลย
อันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว FC ดูนะ บอก FC ดิมินน้อยดีขึ้นยังคะ
อู้เริ่มดียังคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
เอาเข้าแล้วค่ะ
โอ้กินอาหารได้แล้ว วันนี้กินอะไรคะข้าวกินข้าวต้มเหรอลูก วันนี้คุณแม่เปรี้ยวทำข้าวต้มมาให้กิน
เป็น
โอ้นี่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 ป้าแอนนี่ให้แล้วนี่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 อันนี้ไว้ อันนี้ไว้ลูกอันนี้ไว้
อันนี้หนูกินแบบนี้
หนูกินแบบไหน โอ้หนูจะกินแบบไหนเดี๋ยวป้าแอนทำให้มา
พี่แอนเอาตอนเล็ก
เป็นมาเอ็นไหมนะคะ
อ๋อไม่หักไม่หักอ๋อจะกัดอย่างนั้นเลยอ๋อ <laughs> เอาให้เขากินไป <laughs> ถ้าเหลือแม่เขาก็กินเอง <laughs> โอ้ดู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 โอ้ยมินน้อยโอ้กินได้แล้วกินได้แล้ว นี่นี่นี่เร็วเร็วเร็วนี่นี่นี่เร็ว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 ไม่เล่นลูกมากินแตงโมแล้วมากินแตงโมแล้วเร็วเร็วเร็วอร่อยเลย
เราใช้กันไหมใช้กันไหม
อ๋อชนกันไหมหนึ่งสองสามชน
เอาหมูเยอะใจเอาเยอะใจ
ของแอดมินใหญ่มาก ของป้าแอนทำไมเล็กจัง
เป็นก็เอาใหญ่ๆสิ
ให้มินน้อยกินเยอะๆเลย มินน้อยจะได้แข็งแรง มินเขาไปไหนกันหมด ไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
พ่อไปไหนกันหมดเนี่ย
เนี่ยเขาไปไหนกันหมดเนี่ยย่าชิไปไหน
ใช่แล้ว
มินมาไม่เจอใครเลยเหรอบอลูก ไม่เจอใครเลยเหรอ ไปกินต่อแล้ว อืม โอ้โหกินจริงๆด้วยกินใหญ่มาก อะไรติด อะไรติดตรงนี้ อะไรติดตรงนี้
อะไรเกิดตรงนี้
ไหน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 ดูสิ นี่อันนี้ นี่ อืม อืมเห็นไหมป้าเองกินจะหมดแล้ว
ไปมือนี่นะ
ดูอะไร
อัน นี่ดูแบบเนี่ย
อืม
ดูเหมือนเลือดไหลเลย
อืม
มันเหมือนเลือดไหลจริงๆเลยนะ
อืมอ่ะอ่ะหนึ่งสอง อ้ำโอ้โห เอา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 โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ากินแบบสมัยโบราณ เอา
อื
เอาแล้วพี่น้อง
ม ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นนะกินอย่างเดียวนะห้ามเล่นนะ
จะให้แม่กินต่อห้ามเล่น
อืม อืม
แบ่งกับแม่คนละครึ่งไป ไป แบ่งกับแม่ให้ป้าแอนป่าแบ่งเนาะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะแบ่งกับแม่คนละครึ่งเลย
เอ้ยเราเจอกัน
อ่ะชนกันชนกันชนกัน ดูก็ชนกับแม่กัน ฉลองกันฉลองกินแตงโม โอ้ยอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย อ่ะหน้าตาสดใสแล้วนะคะทุกคน เอาหน้าตาสดใสแล้วโอ้โห
เราไม่มีช้อน
อะอะไรนะอะไรมีอะไรมีสองแล้วนี่อะไรเนี่ยของเล่นอะไรเนี่ย
เราไม่ ช้อน
นะนี่เล่นอะไรเนี่ย เล่นเขียนอะไรเนี่ยอู้เขียนอะไรนี่ อืม
ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อไม่ใช่แบบนี้แล้วแบบไหนคะ
ต้องทำแบบนี้นะ
ผิดผิด ทำผิดอีกไม่ได้ไม่ได้
ของเรียนทำแบบนี้
ทำแบบไหนคะ
นี่
โอ้ เอาไม่ใช่เขียนบอก ไม่ใช่เอาไว้เขียนบ่ลูก
นี่มันต้องทำแบบนี้มันจะ
อืม นะทำแบบไหนคะ
ถ้าแป้งเราถึงได้ทั้ง
แตงโมทำไมมันมีแต่น้ำลายเนี่ย
อ๋อ <chuckles> น้ำลายลูกเจ้าไง <chuckles> เอาช้อนมาตักแตงโมเลยลูกเออใช่แล้ว ถูกต้องนี่แหละวิธีของการกินแตงโม โอเค ถ้าไม่กินเม็ดก็ตักเม็ดออกก็ค่ะลูก
ถ้าไม่กินไม่กิน
เออไม่กินเม็ดก็ตักออก อืม อีหยัง
ไม่เชื่อแล้ว
โอ้โหมันกระเด็นแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวทำนี้ให้มาเดี๋ยวปาดข้างหน้าออกให้งั้น อ้าวนี่แกะได้เลยอ้าว โอเค
นี่เหมือนดูช้อนเลย
รูช้อนเลย
ใช่
รูช้อน <chuckles> เอาตักกินแล้วตักกินแล้วไม่เล่นนะคะ ตักกินกินเลยโอ้โห มีช้อนก็ไม่ตักกิน <chuckles> ใช้กัดเอา กัดมันจะอร่อยเลย สมัยเด็กๆเราก็กินแบบนี้นะคะจ้ะ อร่อยกินแตงโมมีประโยชน์นะ มีประโยชน์นะ ดู แสดงว่าหิว แสดงว่าหิวผลไม้
อร่อย
อร่อยกินเยอะๆลูก กินเยอะเลยจะได้ เอ๊ะท่าทางจะหายแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนได้นะคะ ใช่ไหมลูก
ให้
ใช่ไหมคะ ใช่ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนเนี่ยนี่เนี่ยเล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว เล่นได้แล้วไปโรงเรียนได้แล้วดีใจไหมจะได้ไปโรงเรียน ดีใจไหมลูก ทำไงดีใจ ดีใจจะได้ลงไปโรงเรียนทำไง เย้ บอก FC ว่ามินน้อยหายดีแล้วค่ะ
หายดีแล้วครับ
โอ้โหครับ
หายดีแล้วค่ะ หายดีแล้ว
หายดียัง
หายดีแล้วค่ะ
อุ้ย นี่แหละเสียงนี่แหละเราที่เราต้องการ <chuckles> เมื่อวานนี้โคตรน่าสงสารเลย <chuckles> เมื่อวานนี้น่าสงสารมาก นะ คิดถึงสมัยน้องฟางเป็นเด็กเลยฮะ <chuckles> อย่างนี้ก็กินข้าวต้มได้กินอะไรได้กินข้าวกินขนมได้หมดเลยเนาะ เนาะลูกเนาะหายดีแล้วเนี่ย เนาะ เอากินกินโอ้โหดู ยกซด ยกซดเลยครับพี่น้อง
มีน้ำ
โอ้มันมีน้ำอ๋อเพราะว่าแตงโมมันมีน้ำเยอะ ชอบ ยิ่งถ้าเอาแตงโมไปปั่นด้วยยิ่งอร่อยเนาะลูกเนาะ เนาะ แตงโมปั่นเนาะ เนาะ โอ้โหอ่ะกัดเลยกัดเลยกัดเลยกัดกัด อร่อยโอเค bye bye FC ยังสำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หายดีแล้วค่ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
นี่ไปโรงเรียนค่ะ
เออนะ FC ก็ชื่น